และที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับ เป็น Revo หัวเดี่ยวนะครับ ปี 2023 นะครับผมจาก รถใหม่ป้ายแดงนะครับผมนี่ จะอัปเกรดนะครับ ตัวหน้าไฟหน้าใหม่นะครับ เป็นตัวท็อปนั่นเองนะครับ จากเดิมนะฮะไฟจะเป็นแบบ reflector แบบนี้นะครับผมเป็นไฟ reflector แบบนี้นะฮะแล้วก็จะทำการเปลี่ยนไฟนะครับ พร้อมชุดสายตรงรุ่นนะครับ เป็นไฟตัวใหม่นะครับผมเป็นไฟหน้าแบบนี้นะฮะของตัวท็อปสุดนะครับ เป็นของตัว Rocco และก็ตัว GR Sport นะฮะโคมด้านในจะเป็นสีเทาแบบนี้นะครับผม และก็เสร็จสิ้นนะครับสำหรับงานติดตั้งนะครับ ไฟหน้าตัว Revo 2022 23 ใหม่นะครับเป็นตัวท็อปนะครับผมจากเดิมเป็นไฟ reflector นะฮะระบบตัวนี้นะฮะเป็น full ระบบเลยนะฮะเป็น LED ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวนะฮะไฟสูงต่ำเป็น bi-beam นะครับผมแล้วก็ไฟ daytime running light นะฮะ drop แสงลงจะเป็นไฟหรี่นะครับผมตัวนี้มาพร้อมชุดสายไฟตรงรุ่นนะฮะไม่ต้องตัดต่อสายนะครับผม มาดูด้านนี้กันนะครับผม ในส่วนของโคมไฟนะฮะก็จะได้เป็นโคมไฟใหม่อะไหล่ part แท้แบบนี้เลยนะครับผม และก็อีกตัวหนึ่งนะฮะที่ลูกค้าติดตั้งไปฮะจะเป็นตัวเบ้าไฟตัดหมอก แล้วก็พร้อมตัวไฟตัดหมอก LED นะฮะพร้อมชุดสายไฟแบบนี้ด้วยนะครับผม